สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจลูกสาวหล่าสู่ขู่สู่คนทักทายพี่น้องคือเก่าครับพี่น้อง กลับมาแล้ว กลับมาแต่ภารกิจแล้ว ตอนนี้ก็เหลือ ภารกิจสวนแล้วครับตอนนี้ครับพี่น้องมาทักทายกันครับพี่น้องก็สิมีเรื่องเล่าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่าครับมื้อนี้อาจจะมืดๆแน่ครับพี่น้องเพราะฟ้าครึมๆเลยเห็นบ่ ฟ้าครึมๆพายุเข้าว่าซะ หลายมื้อแล้วครับพี่น้องฝนตกมื้อเช้าผมก็เลยตัดสินใจพ่นปุ๋ยทางใบให้ทุเรียนไปนิดนึงครับพี่น้อง แต่ก็วัดดวงว่าถ้าเกิดประมาณจากสามสิบนาทีแล้วฝนบ่ตกนี่ก็แสดงว่า ปุ๋ยที่พ่นไปก็ถือว่าใช้ประโยชน์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้า อีกประมาณบ่ถึงสามสิบนาทีนี่ถ้าฝนบ่ตกนี่อันถ้าฝนตกนี่ก็แสดงว่า ปุ๋ยที่พ่นไปก็คือจบพี่น้องเดี๋ยวพ่นมาอีกมื้อแลงอ่ามื้อนี้ก็สิเว้าเรื่องทุเรียนกับต้นกล้วยปันพี่ปันน้องฟัง ผมจะเอาเรื่องข้อดีและข้อเสียในการปลูกต้นกล้วย พอคร่าวๆให้พี่ให้น้องคนที่ปลูกทุเรียนมือใหม่อ่าฟังเนาะครับเนาะอ่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งต้นทุเรียนกับต้นกล้วยพร้อมๆกันแล้ว ผมสิเล่าสู่พี่สู่น้องฟังพอคร่าวๆเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาการปลูกทุเรียน ครับผม เฮาก็มาเว้ากันเรื่องทุเรียนกับต้นกล้วยดีกว่าเนาะครับพี่น้องเนาะอันนี้คือต้นกล้วยหอมทอง นี่เขาบอกเป็นกล้วยหอมทอง ผมได้มาจากอ่าหมู่ผมอยู่บ้านโพนงาม อยู่บ้านโพนงามไอ้จอนนี่นะเพิ่นให้มาปลูกผมก็ปลูกไว้หลายต้นอยู่ครับพี่น้อง แต่บัดนี้มันก็มีข้อดีและข้อเสียของในการปลูกทุเรียนใกล้ กับต้นกล้วยเนาะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง พอคร่าวๆเด้อผมออกตัวก่อนนะพี่น้องนะพอคร่าวๆ ผมสิเอาตามประสบการณ์ที่ผมเจอ ที่ผมเจอนะ แต่ว่าจริงเท็จประการใดพี่น้องฟังหูไว้หูรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามเนาะครับพี่น้องเนาะ ผมบอกข้อดีก่อน ข้อดีของการปลูกต้นกล้วย ใกล้กับต้นทุเรียน ข้อดีก็คือทำให้ได้บังลมเงาให้เราและก็อีกข้อหนึ่งก็คือ ต้นกล้วย ต้นกล้วยนี่สามารถนำความชื้นมาสู่ต้นทุเรียนได้ครับพี่น้องมิฉะนั้นขอบังแดดให้เฮาละสองก็คือ นำความชื้นมาให้ต้นทุเรียนทำให้ดิน อ่ามีความชื้นบ่ให้บ่แห้งแล้งหลายเนาะครับนี่ก็คือข้อดีของต้นกล้วยแค่สองข้อก็พอพี่น้องเพราะ อ่าผมจะพูดเท่าที่ผมรู้เท่านั้นเองข้อเสียบัดนี้ข้อเสียก็มีครับพี่น้องข้อเสียคือ ถ้าเราปลูกต้นกล้วยใส่ต้นทุเรียนข้างๆกันนี่อาจจะนะพี่น้องอาจจะเกิดโรคเชื้อราบางชนิด ที่ทำเข้ามาทำลายต้นทุเรียนเท่าไหร่นะครับพี่น้องอันนี้ผมก็ยังบ่กล้าฟันธงว่า อ่าเป็นเพราะต้นกล้วยหรือไม่แต่ผมสังเกตว่าต้นใดที่ผมปลูกต้นกล้วยใกล้ๆ หลายๆต้นเฮ็ดให้โรคเป็นโรค บางเทื่อก็เป็นโรครากเน่าโคนเน่าได้ เนาะพี่น้องเนาะนี่แหละคือข้อเสียของต้นทุเรียนกับต้นกล้วยใกล้กันคือหนึ่ง ทำให้เกิดเชื้อรา บางเทื่อก็อาจจะ มันใกล้กันเกินไป มันเฮ็ดให้มันต้นงากิ่งทุเรียนบ่แตกออกข้างหลายครับพี่น้องเนาะคือออกมันสลุดขึ้นสูงๆอย่างเดียวนะครับพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้เว้าปันพี่ตอนน้องฟังแค่นี้เอาไปศึกษาเบิ่งว่าผมเว้าผิดเว้าถูกประการใดก็ลอง ไปวิเคราะห์เบิ่งในสวนทุเรียนเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อฮักแพงแบ่งปันคือเก่าครับพี่น้องสำบายดีครับ